พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สุขศึกษาและพลศึกษา
สมรรถภาพทางกาย คือ การมีร่างกายที่แข็งแรง ทำงานได้เป็นระยะเวลานานและไม่เหนื่อยง่าย ซึ่งแสดงถึงการมีสมรรถภาพทางกายที่ดี การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายทำได้โดยการออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะช่วยให้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับ การทดสอบสมรรถภาพทางกาย การทดสอบสมรรถภาพทางกายเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้น เพื่อให้ทราบถึงระดับความสามารถทางกาย ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการทดสอบจะนำมาเป็นแนวทาง ช่วยสร้างเสริมให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดี จิตใจสดชื่น อารมณ์แจ่มใส และมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ